มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประยุทธ์หารือกู้เงินเพิ่มจ่อคนละครึ่งเฟส5ช่วยประชาชน 19 เมษายน 65 ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและก็รมว.กลาโหมได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมครม.ถึงความจำเป็นในการกู้เงินเพิ่มแล้วก็หารืออยู่นะคะ บอกว่าเตรียมการไว้แล้ว การจะทำให้อยู่รอดปลอดภัยเพียงพอยั่งยืนต้องใช้เงินอย่างไร และพูดว่าเงินที่มีอยู่นั้นมีเท่าไหร่ จำเป็นต้องหาเพิ่มไหม กำลังอยู่ในขั้นตอนการหารือ ถ้าเราไม่ต้องดูแลช่วงโควิด-19 ไทยเองจะอยู่ในสภาพที่ดีกว่านี้ แต่บังคับไม่ได้ สถานการณ์ภายนอกอยู่นอกเหนือความคาดหมายความควบคุมของเรา ต้องบริหารให้ดีที่สุด ส่วนจะมีโครงการคนละครึ่งเฟส5หรือไม่นั้น พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ให้แนวทางไปแล้วใช้เงินเยอะพอสมควร แต่ถ้าพูดถึงผลดีก็มีเยอะ ทำให้เกิดเงินหมุนเวียนหลายเท่า แต่ปัญหาก็คือนำงบประมาณมาจากไหนก็ต้องหาวิธีดู แต่ถ้าทำแล้วทุกอย่างกลายมาเป็นการโจมตีกลับไปกลับมา รัฐบาลก็ทำงานลำบาก บางอย่างต้องเข้าใจกันบ้างถึงเหตุผลและก็ความจำเป็น ผมคิดว่าทุกคนพยายามช่วยกันอย่างเต็มที่ ขอความร่วมมือประชาชนให้เข้าใจ ผมขอความเพียงเข้าใจกันเท่านั้น ถ้ามัวแต่โจมตีกันไปมาทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง เพราะว่าต้องฟังเสียงประชาชนด้วย พลเอกประยุทธ์กล่าวค่ะ ประยุทธ์หารือกู้เงินเพิ่มจ่อคนละครึ่งเฟส5ช่วยประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ